หลวงพ่อพัดเพิ่นเลยว่า ผมจัก 2,000 เด้อหลวงตาเด้อ เพิ่นว่า บัดนี้บัญชัยเนาะ ที่ทอบแม่จันทาเนาะ ผม 1,000 บาทเด้อ เพิ่นว่า ได้ 13,000 เลยเด้อ <laughs> เอา โอ้ พ่อยามาฮ่า คนคือซื่ออีหลีเว้ย เอ้า ทางครัวเบิ่งเด้อ พ่อยามาฮ่าซกเข้าไปเลยเด้อนั่น <laughs> เอา สาธุ สาธุ เอา ม้วนฉันโลดซะหน่อย โอ้ พ่อประสิทธิ์ก็อยู่ดีสบาย โอ้ คุณหนู คุณหนู คนเก่ง คนเก่ง สาธุ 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 สุขกายสุขใจเด้อ มามื้อใดนี่
มานำก่อนนี่นะครับ
เนาะ ครับ สาธุ สาธุ เก่งๆ เด้อล่ะเด้อ เก่งๆ นะ เข้าใจ นะ สาธุ สาธุ
แม่ชีอุดร แม่เทียนหอม แม่ชีกิฟต์ ขะน้อยค่ะ ทำบุญปล่อยปลา
โอ้ แม่ชีอุดร แม่ชีกิฟต์ แม่เทียนหอม แม่ชีน้อย ผู้ละ 100 เนาะ สาธุ
คุณยายเตียน คุณยายเตียน 100 ขะน้อย 100
คุณยายเตียน พลบุภา 100 บาท แม่ชีเพ็ญ 100 บาทเนาะ โอ้
แม่ชีพรทิพย์ 100 บาทเจ้าค่ะ
100 บาทเนาะ
100 บาทเจ้าค่ะ
เอาทอน แม่ชี
พรทิพย์
พรทิพย์
พรทิพย์ 100 บาท
หลวงปู่เงียมเด้อ ทำบุญแล้ว
หลวงปู่เงียมเนาะ แล่นได้ละมั้งป่านนี้ <laughs> เนาะ 100 บาทเนาะ สาธุ สาธุ <laughs> เว้ากันมาเลย โอ้ แม่หนู 40 บาทเนาะ อนุโมทนา โอ้ย มื้อใดก็ได้เด้อ ยังโดนอยู่ โอ้ คนเก่ง คนเก่ง
น้อย 100 เด้อหลวง
อ้าว แม่ตุ้ยก็ 100 บาทเนาะ
แม่ครับ เป็นของตะอ้วน
เบิ่งนี่
อ้วน อ้วน
คน
ไทย
สาธุ
อยากบอกอยู่ด้วยว่าอันนี้
ไปแล้วเด้อ บุญใหญ่แล้วเด้อ เก่งด้วย ดีด้วย ว่าเด้อ เก่งด้วย
เก่งด้วย
ดีด้วย
ดีด้วย
เออ ทั้งเก่งทั้งดี
ทั้งเก่งทั้งดี
เออ สาธุ สาธุ
แจ้งว่าหันเหลนนี่ตัวน้อยๆ มากับตาสิทธิ์ เหลน
เหลน
นี่หลาน หลานผม
ที่นี่หลาน
ตาสิทธิ์เพิ่นบ่มีลูก มีแต่ลูกบ่มีหลาน
เออ บ่เป็นหยัง โยมพ่อเด้อ อ้าว ไผน้อ โอ้ แม่ชีสายพิณ ศรีสมบัติ ก็ 100 บาทเนาะ
ทำบุญ ทำบุญนำหลวงพ่อ 100 ทำบุญปล่อยปลา
ปลา 100
เอาผู้ขา
แม่ชี
อรไทยนี่
อรไทย เผ่าวัฒนะเนาะ ก็ 100 บาทเนาะ
แม่ชีอะไร แม่ชีฟ้าลิน 100 บาท
แม่ชีฟ้าลิน 100 บาทเนาะ โอ้ แม่ชีจะได้บุญนำกันตอนนี้ อ้าว อีหยังก็
แม่ชี
สีดาบ่
สีดา
เออ แม่ชีสีดาเนาะ ก็ 100 บาท เออ อีหยังก่อลืม แม่ชีจันทาเนาะ สิงห์คู่ ก็ 100 บาท แม่ชี
พนิดา
พนิดาเนาะ ก็ 100 บาท หลงเด้
แม่ชี
อ้าว
สว่าง
แม่ชีสว่าง อีหยังก่อนนามสกุล
นามชูค่ะ
นามชู ย่านมันผิด 100 บาทเนาะ โอ้ แม่ชี
จุฑามาศค่ะ
จุฑามาศ แม่ชีสาเนาะ เออ ก็ 100 บาทเด้อ
แม่ชี เอา แม่
โอ้ เพิ่มอีก ในท็อปหมออัญชลี เพิ่นก็เบิดครอบครัวเนาะ ทั้งพ่อทั้งแม่ เพิ่นให้ 1,000 แม่จันทามาต่ออีก 100 บาท แม่สวัยทองนินก็ 100 บาท เฮ้ย
สาธุ บ่เป็นหยัง
มีหิริเนาะ เออ ก็ 100 บาท แม่เข็มก็ 100 บาท แม่ลำไยเมื่อวานนี่พอใส่ผ้าไปเนาะ ก็ 100 บาท โอ้ เอาผู้ละ 100 โต คันเอา 50,000 เพิ่นเอาโตละบาท
ไพวันค่ะ
ไพวัน บ่อสุข <laughs> ต้องรายงานเด้ 100 บาท
ประยง พุทธขิน
คุณแม่ประยง พุทธขินเนาะ 100 บาท
วันเพ็ญ
โยมวันเพ็ญก็ 100 บาท แม่ชี
เทียม
เทียม ใส่แว่นตาดำแล้ว <laughs> 100 บาทเนาะ โอ้ คุณหนู โอ้ เอาละ สาธุ อิหยังก็ชื่อละอ้วน
นายธงชัยส่งเสริม
ธงชัยส่งเสริม
ธงชัยส่งเสริม 100 บาท กับคุณหนูหน่อย ลูกสาวบ่ล่ะ ฮะ เออ โอ้ ในโต๊ดเนาะ <laughs> 100 บาท อ้าว แม่ชีลาก็ 100 บาท โอ้ย ปล่อยปลาเด้อ ปีนี้สิไปปล่อยไสจั่งค่อยว่ากัน
แม่
พ่อสิทธิ์ แม่อ่อนสา ยงยิ่ง
ในมื้อวันที่ 30 เขาก็มาวัดได้มื้อนี้
เออ 100 บาทเด้อ สาธุ สาธุ ชื่อหยังก็ล่ะ
แนบ
พรสุดา
พรสุดา
พรสุดาเนาะ 100 บาท สาธุ คุณหนูชื่ออะไรนะ
เด็กชายบดินทร์ ศรีบุตรครับ
บดินทร์
บดินทร์ โอ้ คือชื่อสูงแท้ละ นามสกุลหยังก่อ
ศรีบุตรครับ
ศรีบุตร
ศรีบุตร เออ บดินทร์ ศรีบุตร เด็กชายบดินทร์ ศรีบุตรเนาะ 100 บาท โอ้ คนเก่ง คนเก่งเลย สาธุ สาธุ เด้อ ปล่อยปลานำกันเด้อ ให้ชีวิตเป็นทาน อานิสงส์เต็มเต็ม
ชื่อหนูเกตงามค่ะ
หนูเกตงาม หนูเกตงาม
หนู
ครับผม
โอ้ คุณโยมหนูเนาะ เกตงามเนาะ 100 บาทเด้อ โมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ คันบ่ฮอด 50,000 นี่โตละบาทปลาย คัน 50,000 โตนี่ เพิ่นเอาโตละ 1 บาทเด้อ
ชื่อหยัง
บุญนำ นวเพชรค่ะ
โอ้ บุญนำ
โยมแม่บุญนำ นวเพชรเนาะ โอ้ สาธุ สาธุ 100 บาทเด้อ
พ่อหยังนี่
เจ้าคณะจังหวัดอะ สุทิน จิตสโล
ใช่ก่อน
หลานเจ้าคณะจังหวัดองค์กร
หลานเจ้าคณะจังหวัด
หลวงพ่อหลอม
โอ้ หลวงพ่อหลอม สาธุ สาธุ อาศัยเพิ่นหลวงตาจังได้มาอยู่เด้อ
หลวงพ่อสุทิน
โอ้ หลวงพ่อ
สุทิน
สุทิน
จิตสโล
ติสโลครับ
อิสโลเนาะ 100 บาท โอ้ โยมแม่อาจารย์มหาพงษ์พันธ์
เลย
อีหยังก่อนเนี่ย ลืมชื่อ
แม่ชีเจียมศักดิ์ ทองโพธิ์ 50 บาทเจ้าค่ะ
แม่ชีก่อน
แม่ชีเจียมศักดิ์ ทองโพธิ์
เจียมศักดิ์
50 บาท
เออ แม่นวลเนาะ ทองเลิศเนาะ <laughs> บ่แน่ ที่ลืมนะ โยมแม่อาจารย์มหาพงษ์ก็ 100 บาท
แม่ชีเจียมศักดิ์
แม่ชี
เตรียมศักดิ์
เตรียมศักดิ์เนาะ 50 บาทเด้อ โมทนาสาธุ
ปานิพา โพสุ
ปานิพา
ปานิพา
โพสุ
โพสุ คนศรีสงครามเนาะ ก็ 100 บาทเด้อ โมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ เอา นั่น เอาไปกินละ
ทำบุญ
พ่อหยังก่อ
มโนไทย แก้ววิไลครับ
มโนไทย
มโนไทย
แก้ววิไล
แก้ววิไล โอ้ย ทั้งชื่อนามสกุลเนาะ เอาไปกินโยมพ่อ สาธุ สาธุ <laughs> อ้าว ญาติโยมก็ไปตักเอาโลดเด้อ เบิ่งพี่เบิ่งน้อง ญาติโยมบ้านเฮาก็ดีเด้อ ให้พี่น้องกินข้าวนำกันอิ่มๆ จั่งค่อยเมือ <laughs> เอาโลด เอาโลด นี่ เอาโลด เอาโลด ไปกินละ ของมงคล ของมงคล เสสัง มังคลา ยาจามะ ยาจามิ <laughs> ยกเอาโลดละ อ้าว